จากความสำเร็จของละครเวทีสองครั้งที่ผ่านมาจึงเกิดเป็นละครเวทีเรื่องใหม่ เธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ เดอะมิวสิคัล เรื่องราวความรักรื่นอารมณ์ผสมแฟนตาซีนำแสดงโดยบอยพิษณุ ฝ้ายณัฐพัฒน์ไต้ฝุ่น เค พี เอ็น ชมพูสุทธิพงศ์อีฟพุทธิดา เต๋า AF และพิกเลตแห่งวงชูการ์ไอส์ร่วมด้วยมนตรี ผัดไทย นิตา แสดงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มขายบัตรแล้ววันนี้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สร้างสรรค์โดยมูลนิธิสุนทราภรณ์และ เจ เอส แอล Global Media สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นและ True Move S สาม จี Plus